วันนี้นะครับเราก็มาปล่อยไถ่ชีวิตโคกระบือกันนะครับ วันนี้ก็จะมีโคตัวเมียสองตัวนะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าน้องไปดีนะครับ ก็จริงๆมาจากโรงฆ่าสัตว์เลยแหละ แล้วก็ท้องได้สี่เดือนนะ ตอนนี้ก็ถือว่ามีชีวิตรอดแล้วนะครับ สำหรับทุกคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ เพลินนะเนี่ยดูดิ เงนหน้าเฉยเลย เพลินนะเนี่ยใช่ไหม
นิ่งเลยนะ
นิ่งเลย รอดแล้วนะลูกฮะ รอดแล้วนะครับ รอดแล้วนะครับเข้าใจไหม
ไอ้พวกวัวนี่กี่เดือนถึงจะ
รอดแล้วลูกมองกล้องนิดนึงทักทายกระดิกหูกึกกึกโอเค good girl good girl มีน้ำตาไหลด้วยเห็นไหม รอดแล้วนะลูกรอดแล้วนะลูก good girl
เขาขายเป็นตัว
good girl.